นะสร้างความมั่นคงด้านอาหารและรายได้แก่ผู้สูงอายุ แต่โครงการนั้นก็จะเป็นโครงการที่เป็นโครงการของลิฟอฟที่ท่านได้ วางเอาไว้ว่าเป็นโครงการสร้างความมั่นคงและรายได้แก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและแม่วัยใส นะแต่ที่วัดโนนสุวรรณนั้นจับเอากลุ่มผู้สูงอายุ นะตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะมาร่วมกันทำกิจกรรมปลูกผัก นะซึ่งมีทั้งหมดสามสิบครอบครัว นะซึ่งมีความก้าวหน้านะดังจะได้ นำเสนอให้ท่านได้ รับทราบตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการได้ ทางโรงเรียนนะมีชัยพัฒนานะได้ไปปรึกษาขยายเครือข่าย นะน่าจะวัดน่าจะเป็น ส่วนหรือว่าศูนย์กลางในการพัฒนา คุณภาพชีวิต นะหรือว่าสร้างรายได้นะดึงบทบาทของวัดซึ่งมีบทบาทแต่ก่อนทุกๆด้านนะเข้ามาสู่การพัฒนาชุมชน โดยใช้พลังบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียน นะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน นะในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ฟาร์มเกษตรธุรกิจเพื่อสังคมวัดโนนสุวรรณนะก็ได้ปรึกษาหารือกัน นะระหว่าง เจ้าอาวาสนะผู้เป็นเจ้าของสถานที่ แล้วก็นายกเทศมนตรีนะในส่วนที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะได้พูดคุยกันนะพอพูดคุยกันถึงรายละเอียดแล้ว นะก็ นัดผู้สูงอายุและก็ผู้นำชุมชนมาประชุมทำความเข้าใจนะวางแผนดำเนินงานร่วมกับวัดเทศบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่และผู้สูงอายุในชุมชนนะหลังจากนั้นเราก็ส่งตัวแทนผู้สูงอายุและผู้นำในชุมชนนั้น มาเยี่ยมชมโรงเรียนมีชัยพัฒนาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ตัวแทนผู้สูงอายุเยี่ยมชมและศึกษาดูงานที่ศูนย์มีชัย นางรองนะซึ่งเป็นศูนย์สาขาอีกสาขาหนึ่งของศูนย์มีชัยพัฒนาลำปลายมาศ นะแล้วก็เริ่มจัดตั้งฟาร์มธุรกิจเพื่อสังคมโดยมีผู้สูงอายุผู้นำชุมชนพระ นักเรียนจากโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมเข้าร่วมทำกิจกรรมซึ่งเป็นโรงเรียนที่ อยู่ใกล้เคียงกับวัดแล้วก็โรงเรียน มีชัยพัฒนาได้ก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน จัดตั้งแปลงเกษตรที่วัดโนนสุวรรณ ทุกความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือของทุกๆคน ที่เรียกว่าเป็นพลังบวรนะก็คือบ้านวัดโรงเรียนนี่แหละร่วมด้วยช่วยกัน นะช่วยกันปลูกทั้งลูกหลานและรายา ยายนะร่วมกันช่วยกันทั้งส่วนที่เป็นพระภิกษุด้วยนะอันนี้คือ ฟาร์มเกษตรด้านหน้าอาคารบ้านพักผู้สูงอายุในปัจจุบันนะ ซึ่งได้พัฒนา ให้ดูสวยงามมีสีสัน นะแล้วก็ได้ปลูกผักชนิดต่างๆนะลูกค้าก็มาอุดหนุนซื้อผัก นะปลอดภัยจากกลุ่มผู้สูงอายุก็เป็นผักออร์แกนิกนะเรียกว่าเป็นผักที่ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะปลอดสารพิษ นะอันนี้ก็คือลูกค้าต่างๆที่ ได้เห็นทางออนไลน์บ้างนะแล้วก็มาสนับสนุน นะก็จะเห็นได้ว่าหลากหลายอันนี้คือภาพมุมสูง นะของบริเวณวัดนะที่เป็นสวนจัดตั้งฟาร์ม เกษตรธุรกิจเพื่อสังคมนะ แล้วก็อันนี้ก็คือกำแพงที่เป็นด้านหน้าของศูนย์เรียนรู้ อันนี้ก็เป็นการปลูกกล้วยพยายามที่จะสรรหากล้วยชนิดต่างๆนะมาปลูกเพื่ออนุรักษ์พันธุ์กล้วย นะซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องกล้วยกล้วยนะแล้วเราก็ได้ แปรรูปของกล้วยนี้เป็นกล้วยฉาบนะเป็นประจำนะแต่ว่า ส่วนมากก็จะทำในช่วงที่เป็นบุญนะบุญฉลองอัฐิที่เขามีกล้วยนั่นแหละผู้มีบุญถึงจะได้ทานเขาบอกว่างั้นมันจะมีสี่ห้าเครือถึงจะทำได้ นะก็แล้วก็ใช้กล้วยที่บริเวณ ศูนย์เรียนรู้ เพิ่มเติมอีกอันนี้คือยายๆนะที่มีความสุข นะเป้าหมายของเราก็คือสร้างเป็นสโมสรสร้างความสุขให้แก่ยายๆนั่นแหละ นะที่จะได้มา พูดคุยกันบรรยายบางทีอยู่บ้านมันก็เป็นโรคซึมเศร้าบ้างไม่มีลูกมีหลานได้มาพูดคุยกันเคี้ยวมาคุยคุยกันนะได้ทานข้าวก้นบาตรร่วมกันมันก็มีความสุข อันนี้คือผลผลิตนะ หลากหลายชนิดนะจะเป็นเห็ดก็ดีเป็นผักต่างๆก็ดี นะสู่ตลาดชุมชน อันนี้ก็คือถ้ามันมากเราก็ไปสู่ตลาดนัดในชุมชนหรือบางทีเขาก็มาซื้อและอีกอย่างหนึ่งการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์นะทำให้คนทั่วไปและลูกค้ารู้จักมากขึ้น นะก็จะโทรมาสั่งทางโทรศัพท์บ้าง หรือมาสั่งแล้วให้เราไปส่งถึงที่บ้างนะ อันนี้ก็คือการประชาสัมพันธ์นะเป็นจุดที่พัฒนาให้ ให้มีจุดเช็คอินนะมีจุดที่สามารถที่จะถ่ายภาพอะไรนะเป็นการดึงดูดคนให้เข้าวัดอีกทางหนึ่ง นะโดยใช้หลักของ เกษตรนวัตกรรมใหม่นะนวัตกรรมใหม่ก็คือใช้พื้นที่น้อยน้ำน้อยแรงน้อยนะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่โรงเรียนมีชัยพัฒนานะโดยเฉพาะนักเรียนที่ได้ ทำแล้วก็ได้ผลนะเป็นที่พอใจก็ขยายเครือข่ายไปสู่ชุมชนบ้านวัดโรงเรียนโรงพยาบาลตำบลอสมอะไรต่างๆนะนี้ นะสร้างรายได้ทั้งปีมีเงินใช้ไม่ขาดแคลนนะรายได้มาจากไหนรายได้วันเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ด เอ ที เอ็ม นะรายได้สัปดาห์ก็คือถั่วงอกต้นทานตะวันอ่อน รายได้เดือนก็คือผักกินใบต่างๆนะซึ่งที่ศูนย์ก็ปลูกผักชนิดต่างๆประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดนะให้ เลือกตามความชอบใจแล้วก็รายได้ปีก็เป็นผลไม้เช่นมะนาวฝรั่งผลไม้กล้วยอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้คือภาพตัวอย่างนะรายได้ประจำวันก็คือเห็ดในวงบ่อเห็ด เอ ที เอ็ม ทำเป็นเหมือนกับตู้ เอ ที เอ็ม นะเพราะสามารถที่จะ ได้เงินทุกวันนะอันนี้ก็คือภาพที่ยายๆที่ศูนย์เรียนรู้ได้ เก็บเห็ดก็ดีแล้วก็อันนี้คือรายได้สัปดาห์ก็คือถั่วงอกนะกับต้นทานตะวันอ่อนนี่ต้นทานตะวันอ่อนเขียวๆนี่ก็ มีรายได้ดีนะแต่ว่าไม่เพียงพอกับความต้องการของชุมชน รายได้ประจำเดือนก็คือผักต่างๆนะผักต่างๆนี้ก็จะเยอะ อันนี้คือรายได้ประจำปีก็คือตอนนี้ก็มะนาวก็ออกลูกแล้วฝรั่งก็ออกลูกแล้วเก็บขายได้ นะพวกกล้วยพวก มะละกออะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งใช้เวลาในการปลูกอย่างน้อยก็เป็นเกือบปี ความก้าวหน้าของกิจกรรมศูนย์เรียนรู้ฟาร์มธุรกิจ เกษตรเพื่อสังคมสรุปผลผลิตและรายได้เกษตร วัดโนนสุวรรณ นะเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน อันนี้ยอดวันที่ สามสิบ นะยังไม่ถึงปี หกหกหกแปด นะปีเป็นของปี สองห้าหกเจ็ด นะจำนวนผลผลิตคือผักต่างๆที่เราผลิตใน ในสวนเกษตรเนี่ย รวมแล้ว สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหกจุดสิบสาม กิโลกรัม อันนี้คือผักที่ปลูกแล้วก็เป็นมูลค่าที่ไปขายเป็นราคา เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก บาท นะก็ไม่ไม่ใช่น้อยนะเป็นเงินแสนเหมือนกันก็มัดละห้าบาทสิบบาทเนี่ยแต่ว่าเราสะสมไปเรื่อยๆขายไปทุกวันทุกวัน เฉลี่ยรายได้ต่อเดือนก็ประมาณ สามหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท นะเฉลี่ยรายได้ต่อเดือนต่อครอบครัว ที่สามสิบครอบครัวนี่ก็จะตกอยู่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะเทียบกับเบี้ยผู้สูงอายุรายเดือนจากรัฐบาลจ่ายให้ หกร้อยนะก็ไปบวกเพิ่มนะเท่ากับว่าเรา สร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุเนี่ย นะนอกจากว่าได้เบี้ย ที่จากรัฐบาลแล้วก็ยังได้เบี้ยจากการที่ได้มาร่วมกิจกรรมปลูกผักที่วัด แนวทางการบริการบริหารจัดการรายได้ของผู้สูงอายุ รายได้เฉลี่ยต่อหนึ่งครอบครัวจากยอดขายที่ผ่านมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนจัดสรรออกเป็นหนึ่งแบ่งกินในครอบครัว บวกแจกจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหกร้อยบาท นะรายได้ที่จัดสรรเป็นค่าตอบแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เก้าร้อย บาท อันนี้ก็คือการปรับปรุงอาคารคือ ที่พักของผู้สูงอายุนะตอนนี้ก็มี อาคารมีสถานที่ที่อยู่ในวัดที่ให้ผู้สูงอายุนั้น นะผู้ที่ไม่สะดวกที่จะกลับบ้านก็มีที่พักให้นะอันนี้ก็คือปรับปรุงห้องน้ำสำหรับผู้พิการ เตรียมบ้านพักนะก็มี ชุมชนนะได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ตลอดถึงนักเรียนโรงเรียนมีชัยพัฒนาก็ได้ มีบทบาทในการช่วยงานก่อสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ จนงานก่อสร้าง มาภายในนี่สำเร็จเป็นภายในก็มีห้อง พัก นะแล้วก็ห้องรวม ห้องดูโทรทัศน์แล้วก็ห้อง พยาบาลนะสำหรับเจ็บป่วยก็มีเตียงรองรับอยู่สามเตียงแล้วก็มีหยูกยาสามัญประจำบ้าน นะฉุกเฉิน เนี่ยอันนี้ก็คือห้องพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุ นะนอกจากนั้นเรายังมีโครงการว่าโรงพยาบาลโนนสุวรรณมาตรวจสุขภาพประจำเดือนให้กับผู้สูงอายุ นะที่ทำงานอยู่ในศูนย์เรียนรู้ นะทีนี้แขกที่มาเยี่ยมเยี่ยมชมกิจกรรมวัดโนนสุวรรณนะท่านผอ.มีชัยนะขณะท่านมีอายุแปดสิบสี่ปีซึ่งสุขภาพร่างกายท่านไม่แข็งแรงแต่ว่าด้วยใจที่ ท่านเป็นผู้นำในการพัฒนานะท่านก็มาแวะให้กำลังใจแก่ยายๆนะในการทำกิจกรรมดีๆนะอันนี้ก็ผอ.มีชัยถวายรางวัลลิฟกอล์ฟนะให้แก่กับทางเจ้าวาด นะอันนี้ก็เป็นเรียนรู้ก็มีผอ.มีชัยและศาสตราจารย์นายแพทย์โกวิท คำพิทักษ์เยี่ยมศูนย์เรียนรู้ วัดโนนสุวรรณอันนี้ก็คือ คณะแรกนะที่มา เยี่ยมดูดูงานนะตอนนั้นยังไม่มีความสมบูรณ์เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มแรกนะก็ยังมี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชาพร้อมกับคณะศึกษาดูงาน ก็มีอาสาสมัครจากต่างประเทศศึกษาดูงาน นะ ก็หลายประเทศด้วยกันมีนักข่าว บี บี ซี ก็มาทำสกู๊ปข่าวนะที่ศูนย์เรียนรู้วัดโนนสุวรรณแล้วก็คณะศึกษาดูงานจากโรงพยาบาลประเทศสิงคโปร์ นะท่านก็ยังมาดูว่าเออการบริหารจัดการเกี่ยวกับผู้สูงอายุดูแลกันอย่างไรการจัดการอย่างไร แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิพุทธรักษาเยี่ยมชมศึกษาดูงานคณะเกษียณชาวต่างชาติเยี่ยมชมกิจการและศึกษาดูงาน นะอันนี้ก็มีคณะกรรมการวัดท่าโพจังหวัดชุมพรและบ้านขยุงจังหวัดศรีสะเกษนะซึ่ง ท่านได้นำผู้สูงอายุได้มาดูงานแล้วก็ไปทำที่วัด นี่ก็คือรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์และคณะสงฆ์อำเภอโนนสุวรรณ แล้วก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐนะซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาตรีปีหนึ่งปีสองเนี่ยก็ยังมีความสนใจในเรื่องการปลูกผัก ปลอดสารพิษปลูกผักอินทรีย์ นะบินจากต่างประเทศมาดูงานที่ประเทศไทยเรา นะอาสาสมัครก็มาเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลนะในส่วนที่อยู่ใกล้ เขตบริการก็นำนักเรียนมาดูนะ อันนี้ก็คือ ดูคณะดูงานณวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คณะ รวม หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบห้า คน เนี่ยขนาดเราทำเล่นๆนะเนี่ยที่แรกทำเล่นๆเออไม่นึกว่ามันจะ คนที่จะมาสนใจโดยเฉพาะชาวต่างประเทศเขาอยากจะมาดูงานเพราะว่าต่างประเทศเขา มันมีแต่สารนะ การใช้พื้นที่มากนะใช้แรงงานทดแทนเนี่ยอันนี้การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ นะในศูนย์เรียนรู้วัดโนนสุวรรณโดยใช้หลักห้าอ นะอที่หนึ่งออกกำลังกายอที่สองอาหารอที่สามอากาศอที่สี่อารมณ์อที่ห้าอนามัย เรามาดูอที่หนึ่งออกกำลังกาย นะที่ศูนย์เรียนรู้ ฟาร์มเกษตรธุรกิจวัดโนนสุวรรณนั้นก็จะร่วม กับโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลนะในการ มาร่วมด้วยช่วยกันในการขยับ ออกร่างกายนะก็จะมีฟ้อนมีลำ นะนอกจากนั้นก็การปลูกผักอะไรต่างๆนี่แหละก็เป็นการออกกำลังกายอันนี้อาหาร นะพืชผักอาหารปลอดภัยปลูกกินเองนะอย่างนี้เรามันก็ ไม่ต้องไปสงสัยนะว่าจะมีพิษหรือว่ามียาพิษตกค้างอะไรต่างๆหรือไม่เพราะว่าเราปลูกเองแล้วก็ทานเองนะก็จะ กินยาให้ นะกินอาหารให้เป็นยานะที่เรียกว่าออยนี่แหละกินอาหารให้เป็นยาก็คือผักที่ปลอดสารพิษต่างๆอที่สามก็คืออากาศภายในบริเวณวัดมันก็จะอากาศ เรียกว่าลมพัดตลอดอากาศเย็นนะอากาศสดชื่น นะไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ แล้วก็อารมณ์ยายๆที่ทำปลูกผักอยู่ตรงนั้นก็จะมีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใส นะเพราะว่าบรรยากาศมันให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นหน้ากันก็ทักทายปราศัยกัน นะแล้วอนามัยนะคนเราได้ออกกำลังกายได้ทานอาหารนะที่ปลอดสารพิษได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็มีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทำให้อายุยืนก็คืออนามัยนะแข็งแรงก็มีอายุยืนให้สังเกตว่ายายๆที่อยู่ที่ศูนย์สามสิบคนนี่ยังไม่มีใครตายในสองปีที่ผ่านมา เออมัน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 เป็นบทพิสูจน์ได้
ปลอดสารพิษ
แล้วจะเล่าฟังว่าอายุเท่าไหร่บ้างเป็นยังไงเนี่ยเอออันนี้พิสูจน์ว่าอนามัยตัวเนี้ยมันมันมันช่วยได้อากาศดีหายใจดีเพราะว่าสังเกตแล้วเก้าสิบหกปีเนี่ยท่านยังแข็งแรงอยู่ ไอ้ไอ้พวกที่ไม่เข้าร่วมโครงการนี่ล่วงไปหลายรายแล้ว เออผมไปหลายรายแล้วนี่ อันนี้คือที่ศูนย์ตรงเนี้ยมันจะจะจัดยายที่สามสิบครอบครัวเนี่ยเพราะว่าอายุต่างกัน เราก็จะจัดระดับอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามทำไมว่าอนุบาลเพราะอนุบาลต้องดูแลพัฒนา นะดูแลติดตามควบคุมเหมือนกับเด็กนะเพราะว่าวัยผู้สูงอายุเป็นวัยวิปริตคุ้มดีคุ้มร้ายอารมณ์แปรปรวนนะจะเหมือนกับเด็กๆเข้ามาอีก บางทีไม่พอใจก็ทะเลาะด่ากันบ้างแต่ผลสุดท้ายก็มาดีกันเหมือนเดิมยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกันแต่ว่าบางทีทานแล้วก็ลืมไปอย่างเนี้ยเราก็เลยมาจัดเอาตามศักยภาพของแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่มีอายุหกสิบไปถึงหกสิบเก้าปีอันนี้เรียกว่าอนุบาลหนึ่ง นะจากเจ็ดสิบไปถึงเจ็ดสิบเก้าปีนี่อนุบาลสอง นะจากแปดสิบไป จนถึงร้อยเนี่ยอนุบาลสามทีนี้อนุบาลหนึ่งเนี่ยเป็นอนุบาลที่มีไฟแรงอยู่นะ ไฟแรงอยู่ก็จะให้ลงสู่แปลงผักพรวนดินนะทำแปลงผักอะไรต่างๆปลูกผักถอนดินตักปลูกดินอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเลี้ยวแรงอาจจะน้อยหน่อยนะ เจ็ดสิบไปถึงเจ็ดสิบเก้าเนี่ยก็ให้ลดผักนะเปิดน้ำลดผักแบบเบาๆดึงสายยางบ้างอะไรบ้าง ประเภทอนุบาลสามคือแปดสิบขึ้นไปอันนี้เลี้ยวแรงอาจจะน้อยหน่อยก็ให้ล้างผักคัดผักเออตัดผักอย่าง เช่น ต้นทานตะวันอ่อนอย่างนี้เราก็มาตัดนะ หรือว่าแม้แต่ถั่วงอกอย่างนี้ก็ให้มานั่นแหละก็ทำความสะอาดแล้วก็จัด ขายเนี่ยอันนี้แหละก็คืออยากจะนำเสนอ ให้พระนิสิตนะผู้ต่อไปอาจจะเป็นผู้ดูแลชุมชนเป็นผู้นำของชุมชน ได้นำ เกษตรนะที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาสู่ความยั่งยืนโดยเอาพลังบวร คือการทำเกษตรเนี่ยการเอา พลังบวรมาใช้เนี่ยมันก็จะสนับสนุนหมู่บ้านศีลห้าให้เป็นรูปธรรม นะเพราะที่ศูนย์นั้นเขาจะไม่ฆ่าสัตว์อะไรเลยขายแต่ผักอย่างเดียวเนี่ยมีเงินเป็นเจ็ดเจ็ดแสนเนี่ย แล้วตอนนี้ก็กำลังจะตั้งกองทุนให้ผู้สูงอายุอีก เป็นธนาคารผู้สูงอายุให้กู้ให้ยืมอะไรกันโดยผู้สูงอายุบริหารหมดนะไม่เอาเจ้าหน้าที่ที่อื่นมาที่มันเป็นปัญหาเชิดเงินนี้หมดนะที่ว่าน่ะเอาแต่พวกเรียนสูงๆมา ไม่มาคุมเงินนี่ให้เอาผู้สูงอายุคุมคุมตนเองดูแลตนเองช่วยเหลือตนเองในลักษณะเพื่อนพึ่งพาเพื่อน นะหรือลักษณะที่เรียกว่าพึ่งพาตนเอง นะเพราะว่าจากการพัฒนาที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลนี่มี โครงการดีๆเยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยรัฐบาลไม่ค่อย ติดตามประเมินผลโดยเฉพาะโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ย เพราะว่าผมคิดอย่างนี้ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีสองส่วนส่วนที่เป็นร่างกายกับส่วนที่เป็นจิตใจ ก็เลยเอามาแยกออกว่าส่วนที่เป็นร่างกายควรที่จะเป็นแผ่นดินธรรม ส่วนที่แผ่นดินทองส่วนที่เป็นจิตใจควรที่จะเป็นแผ่นดินธรรม วัดผมเนี่ยจะแบ่งแบ่งเป็นเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นวัดกับส่วนที่ขยายออกมาเป็นสวนแปลงแปลงผักของใหญ่ๆเนี่ย ก็เลยว่าแผ่นดินธรรมก็คือ มีปัญหาความทุกข์ทางด้านจิตใจก็เข้าไป ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ใครที่มีปัญหาเรื่องความทุกข์ของปากท้องก็ให้มาทำที่นี่ มันจะเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่มันเอื้อเอื้อต่อกัน เดี๋ยวนี้พระมีแต่ไปแผ่นดินธรรมอย่างเดียวอะไรก็ธรรมะธรรมะไอ้คนมันโหยหิวเนี่ยคนมันไม่เพียงพอเนี่ยเราไม่หาสถานที่ที่ จะให้เขาได้ได้มีรายได้ นะ ก็เลยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมันเป็นของคู่กันเพราะร่างกายกับจิตใจจิตใจมันก็เป็นเรื่องของธรรมะ นะแต่ร่างกายมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการทำมาหากินมันจะต้องไปด้วยกันไม่ใช่ว่าจะมุ่งพัฒนา ทางด้านจิตใจอย่างเดียวถ้าคนมันหิวโหยคน ไม่มีจะกินเนี่ยมันไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปประพฤติปฏิบัติธรรมหรอกเพราะว่า ความทุกข์ทางร่างกายมันก็ยัง ยังไม่เพียงพอยังไม่สมบูรณ์ นะจิตใจมันก็เลยเป็นของคู่กันแล้วมันก็จะเป็นโครงการบวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นโครงการที่ส่งเสริมหมู่บ้านศีลห้าเป็นโครงการที่มันไปเกื้อหนุนวัดประชารัฐสร้างสุข นะหลายๆโครงการที่รัฐบาลให้มาเนี่ยมันมันมันเป็นบูรณาการได้หมดเลย นะเพียงแต่เราเอาพลังบวรคือพลังผู้สูงอายุเพราะสูงเพราะผู้สูงอายุนั่นเป็น สังคมที่กำลังจะเผชิญทุกประเทศที่เรียกว่าสังคมผู้สูงอายุ ก็เลยผมก็เลยมาคิดว่าเอออันนี้เราเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อเข้าสู่ประชาคมผู้สูงอายุว่าผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลไม่ทอดทิ้ง ทั้งในส่วนที่เป็นผู้ที่มาใช้บริการ รอบวัดอย่างนี้คนไหนที่ ไม่มีลูกมีหลานดูแลเอามาเอามาเข้ากลุ่มเอามาดูแล นะก็จะไม่เป็นโรคซึมเศร้า นะส่วนมากยายๆที่อยู่สวนก็จะเป็นเมียใหม่ทั้งนั้นแหละไม่ห้างไม่ใหม่ผัวตายแล้ว แต่ผัวว่าตายผัวว่าให้มา ก็เลยมันสบายอย่างหนึ่งเออ หรือว่าลูกหลานก็ไม่ค่อยอยู่อย่างหนึ่งก็เลย ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับผมก็ได้นำเสนอให้ กับพระนิสิตและ โยมนิสิตที่ได้มาทัศนศึกษาหรือว่าดูงานในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้ไปคิดไปเติมเต็มไป วางแผนช่วยเหลืออย่างไรที่จะลดความเหลื่อมล้ำ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ของชุมชน สร้างวัดให้เป็นวัดเป็นศูนย์กลางในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน เป็นการสร้างรายได้เป็นการ สร้างเสริมอาชีพและ มีงานทำนะก็ขอจบบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะพระมหาสังวร ชินวังโส ท่านน่าจะเป็นศิษย์พี่นะคะ เพราะว่าท่านจบจากมหาจุฬาลงกรณ์เหมือนกันนะคะแต่ว่าจบจากกรุงเทพส่วนจบอะไรก็เรียนถามท่านเองนะคะเรียนถามท่านเอง แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินไปชมฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนนะคะซึ่งเรามีฐาน